ค่ะ คุณอะไรคะ
ซีค่ะ
คุณซีนะคะ คุณซีอยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่บางแสนค่ะ
อ๋ออยู่บางแสนนี่เองนะคะ แล้วก็มาสัมมนาที่เนี่ยทราบ ว่ามีคอร์สแบบนี้จากที่ไหนนะคะ
ออนไลน์
อ๋อมาโดยตรงเลย
มีเป็นเฟซแล้วก็เห็นในเฟซของโค้ช
ค่ะ ค่ะ ทีนี้ก่อนหน้าที่จะมาสัมมนาเนี่ยค่ะคุณซีทำอะไรคะ
คือตอนนี้ก็ยังทำงานประจำอยู่เป็นผู้จัดการบัญชีการเงิน
ค่ะ อ๋อค่ะ
ของบริษัทสองแห่งเลยไม่ใช่ทำสองแห่ง
ค่ะ
ในนิคมอีสเทิร์นซีบอร์ด
อ้าวไม่ได้เกี่ยวกับอสังหาเลย
ใช่
แล้วทำไมถึงสนใจเข้ามา
คือประเด็นคือที่มาเรียนวันนี้มันก็คือเพราะว่า
เริ่มต้น เปิดบริษัทอะไรอย่างเงี้ยได้
โค้ชเนี่ยเขาน่าจะเก่งทางด้านการตลาดออนไลน์แล้วเราก็เหมือนเราอยากจะหาลูกค้าให้ได้ก่อนที่โค้ชว่าแหละแล้วเราค่อยขาย
ค่ะ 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 ลองดู
ถ้าเราได้ลูกค้ามาเราก็คงไม่ยากหรอกใช่ใช่แล้วด้วยความที่เราไม่ได้มีเงินทุนเยอะเงินลงทุนเยอะขนาดนั้นที่จะซื้อที่แล้วก็ซื้อปลูกบ้านไปก่อนหลังนึงแล้วก็
อ่า ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ รอคนมาซื้อ
รอคนมาซื้อมันก็
ไม่ได้อืม
ใช่เพราะทุกอย่างมันเป็นเงินหมดอ่ะ
ค่ะ
ถ้าเรากู้แบงค์ทุกเดือนมันก็เป็นดอกเบี้ยเดี๋ยวนี้แบงก์ก็
ค่ะ ก็เลยจะทำแบบโค้ชก็คือลองขายดูก่อน
10% ใช่ไหม
ขายกระดาษดูก่อน
ใช่
แล้วถ้าขายได้เราค่อยมา
ใช่เราก็มาใช้การตลาดของโค้ชเนี่ยเป็น
สร้างกันค่ะ ค่ะ
ตัวกลาง
อาจจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะของสำหรับคนที่อยากจะมีอาชีพเพิ่มเติมเสริมขึ้นมาหรือว่าเปลี่ยนอาชีพใหม่ด้วยก็ได้นะคะ ค่ะขอบคุณคุณซีมากนะคะ สวัสดีค่ะ